สิบประภาค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งสุดยอดมากสำหรับคนที่กำลังมองหาว่าจะดูแลสุขภาพองค์รวมอย่างไร ทุกคนอยากดูแลตับไตปอดหัวใจม้ามปอด ทุกคนอยากดูเส้นดูแลเส้นเลือด อยากดูหลอดเลือด ทุกคนอยากดูป้องกันโรคมะเร็งความดันเบาหวาน แต่ลองนึกสภาพสิคะคุณจะต้องทานอาหารเสริมเป็นกำๆเพื่อจะดูแลทุกอย่าง ปัญหานั้นจะหมดไปเมื่อคุณทาน NUTRIGA หนึ่งเม็ดดูแลทั้งหมดนะคะ และนอกจากนั้นนะคะใน NUTRIGA จะมีสมุนไพรทั้งหมด เก้า ตัว ตัวเด่นๆเลยค่ะ มีเห็ดหลินจือ มีโสม มีแอลซิสเตอีน มี เมล็ดองุ่นเปลือกสน มีแคลเซียม แต่ที่สุดยอดนะคะ มีถั่งเช่าแล้วก็เบต้ากลูแคน รวมอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้น หนึ่ง เม็ดดูแลทั้งหมด สุดยอดแล้วค่ะ NUTRIGA
สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐพรเก่งมุนีชื่อเล่นชื่อไก่ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับอาหารเสริม NUTRIGA ค่ะ ดิฉันมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพคือดิฉันเป็นมะเร็ง เสร็จแล้วดิฉันได้ไปหาหมอรักษาให้เคมีบำบัด ระหว่างที่เรารักษาอยู่ก็คือเกล็ดเลือดเราจะต่ำแล้วเพื่อนก็เลยมาแนะนำให้เราทานอาหารเสริม NUTRIGA ตัวนี้ ระหว่างที่เราทานอาหารเสริมตัวนี้ เออเราไปหาหมอ หมอได้ตรวจเกล็ดเลือดเราทุกครั้งที่เราไปหาหมอเราก็ต้องตรวจเกล็ดเลือด เกล็ดเลือดเราดีขึ้นจากเคยอยู่ที่ไม่ถึง สองพัน แค่เราทานตัวนี้ไปแค่อาทิตย์เดียว เกล็ดเลือดขึ้นมาถึง ห้าพัน หลังจากนั้น ระหว่างที่ฉันให้เคมีบำบัดคือผมจะร่วงหมด พอฉันทาน NUTRIGA ตัวนี้ไป ผมก็ขึ้นมาอย่างที่เห็น ตอนนี้ และหลังจากนั้นฉัน ทิ้งระยะไปอยู่ได้ สองถึงสาม เดือน วันนี้ดิฉันมีโอกาสได้เข้ามาบริษัทซื้อ อาหารเสริม NUTRIGA ตัวนี้ทาน พอดีมาเจอน้องทีมงาน น้องทีมงานก็เลยถ่ายวิดีโอคลิปนี้เพื่อที่ให้ฉันแชร์ได้แชร์ประสบการณ์ให้กับ ท่านที่มีปัญหาสุขภาพเหมือนกับดิฉัน